โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองโกโนน ประดู่วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ขอนำเสนอกิจกรรมการสืบเสาะเกี่ยวกับร่างกาย ตามที่จะได้รับชมดังต่อไปนี้ กิจกรรมการสืบเสาะเรื่องที่ สี่ การปรุงรส ผู้ดำเนินกิจกรรมคุณครูอัชราพร ชามนตรี มีวัตถุประสงค์ของกิจกรรมดังนี้ เพื่อให้ผู้เรียนสังเกตทดลอง และอธิบายวิธีการแก้รสชาติได้ โดยมีสถานการณ์ที่กำหนดให้คือ ซุปเค็มเกินไป นักเรียนลองแก้ไขรสเค็มของซุป ด้วยการเติมวัตถุดิบต่างๆที่มีอยู่ เพื่อให้ซุปหายเค็ม วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง มีดังนี้ แก้วพลาสติก ช้อนชา น้ำดื่มสะอาด เกลือ และยังมีวัตถุดิบในการนำมาปรุงรส นักเรียนเลือกวัตถุดิบที่มีอยู่ในวันนี้ เพื่อแก้ปัญหาซุปเค็มได้อย่างอิสระ อันได้แก่ น้ำผลไม้รสส้ม น้ำชารสน้ำผึ้งมะนาว นมสดรสจืด นมถั่วเหลือง นมเปรี้ยวรสผลไม้รวม น้ำส้มสายชู และน้ำหวานสีแดงกลิ่นสละ ผู้ทำการทดลองทั้งหมด สิบเจ็ด คน แบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ ห้าถึงหก คนต่อกลุ่ม แจกอุปกรณ์การทดลองให้นักเรียนกลุ่มละ หนึ่ง ชุด พร้อมแจ้งกติกา ขั้นตอนการทดลอง ขั้นตอนที่ หนึ่ง สมาชิกในกลุ่มช่วยกันวางแผน กำหนดขั้นตอนการทดลอง การปรุงรส เพื่อแก้ไขรสชาติซุปเค็ม ขั้นตอนที่ สอง ดำเนินการตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ โดยเริ่มจากเทน้ำสะอาดลงในแก้วในปริมาณเท่ากัน เติมเกลือลงในแก้วของตนเอง คนละ หนึ่ง ช้อนชา คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน จากนั้นชิมและบอกรสชาติ ขั้นตอนที่ สาม ผู้ทำการทดลอง เลือกวัตถุดิบที่มีในวันนี้ เติมลงไปในภาชนะที่มีซุปเค็มของตนเอง โดยเก็บข้อมูล เพื่อจดบันทึกการทดลองครั้งนี้ด้วย ระหว่างการปรุงไป ชิมไป นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงในแก้วของตน ไม่ว่าจะเป็นรสชาติหรือสีสันที่เปลี่ยนไป คุณครูมีการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน โดยการซักถามเช่น นักเรียนเลือกเติมสิ่งใดในซุป เพราะอะไร นักเรียนเติมวัตถุดิบอะไรลงไปบ้างแล้ว และเติมลงไปในปริมาณเท่าไร แล้วผลเป็นอย่างไร ขั้นตอนที่ สี่ ร่วมกันอภิปรายและสรุปผลจากการทดลองสามารถใช้สิ่งอื่น แก้รสเค็มได้หรือไม่อย่างไร นักเรียนรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เลือกใช้นั้น สามารถแก้ไขรสชาติเค็มได้ นักเรียนใช้ส่วนใดของร่างกายรับรสชาติ เป็นต้น มาชมบรรยากาศกิจกรรมการทดลองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันเลยค่ะ
คุณครูมีสถานการณ์ให้เราก็คือ เรากำลังปรุงซุปอยู่ในหม้อหม้อต้มเดือดๆเลยนะคะที่คุณครูเปิดเลยนะเราปรุงซุปอยู่ในหม้อเออวันนี้คุณครูมือหนักไปหน่อย ใส่เกลือลงไปในหม้อซุปเยอะไปหน่อยทำให้ซุปในหม้อเค็มปีเลยนะคะวิธีของคุณครูคุณครูก็แก้ไขไม่ได้คุณครูจะให้เด็กๆมาช่วยกันแก้สถานการณ์ซุปเค็มซุปเค็มซุปเค็มเมื่อกี้คุณครูว่าเกิดจากอะไรคะคุณครูเผลออะไรเผลอเผลอใส่เกลือเยอะเกินไปมันก็เลยทำให้หม้อคุณครูเนี่ยเค็มปีเลยนะคะหน้าที่ของเรานะคะวันนี้คุณครูจะมีอุปกรณ์ให้นะคะอ่ะเด็กๆหันหน้ามาอันนี้คืออะไรรู้ไหมอันนี้คือ น้ำส้ม น้ำส้ม อ่ะอันนี้เป็นใบชาเป็นใบชาโออิชิเนาะอันนี้น่ะ นม คือ นมถั่วเหลืองแล้วก็ เปรี้ยวนะคะหรือว่านมผลไม้นั่นแหละค่ะส่วนนี้คืออะไร เกลือก็คือพระเอกของงานนี้แหละมีแก้วให้คนละหนึ่งใบแก้วนี้คือหม้อซุปของเธอเองหม้อซุปของเธอนะคะคนละหนึ่งหม้อนะคะแล้วก็จะมีทัพพีใหญ่ก็เริ่มเพิ่มให้หนึ่งทัพพีเราจะปรุงซุปนะคะเราจะปรุงซุปเราจะเป็นพ่อครัวแม่ครัวแล้วจะปรุงยังไงก็ได้ให้ซุปหายเค็มวิธีแรกทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดส่วนวิธีต่อไปแก้ไขเอาเองว่าทำยังไงให้มันหายเค็มขั้นตอนแรกเลยนะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือเติมน้ำและเติมเกลือน้ำครึ่งแก้วนะคะเกลือหนึ่งช้อนฟังคุณนะคะนี่คือน้ำนี่คือแก้วนะคะหม้อหม้อหม้อใส่น้ำลงไปครึ่งหม้อเลยค่ะน้ำเปล่านะคะครึ่งหม้อประมาณนี้นะคะครึ่งหม้อน้ำเธอครึ่งหม้อนะเธอมีหน้าที่เติมน้ำสิ่งแรกทุกคนต้องเหมือนกันก็คือเติมน้ำเข้าไปในหม้อและก็ เติมเกลือเข้าไปหนึ่งช้อนไม่ต้องพูนมากนะคะหนึ่งช้อนทุกคนต้องเติมเกลือหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนเท่านั้นแล้วก็ผสมผสมผสมให้มันละลายจนหมด ผสมผสมให้เกลือละลายให้เค็มแน่นอนเค็มแน่นอนนะคะ
ชิมดู
เค็มแน่นอนอ้าวขอผู้ช่วยนะคะหน้าที่ของสี่คนนี้มีหน้าที่ก็คือเติมส่วนผสมลงไปไว้ในแก้วแต่ละใบขอใบแรกก่อนนโมมา เดี๋ยวข้างหน้าเลยค่ะนโมมาช่วยครูค่ะนโมเปิดฝาเทลงไป ครึ่งหนึ่ง เปิดเลยค่ะเปิดฝาเทลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ นโมได้ไหมคะ ได้ไหมคะโอ้โหให้ช่วยฉันหน่อยไม่ได้ไม่เป็นไรเอานโมเทที่โต๊ะเลยค่ะ ฝาห้ามชนโต๊ะนะคะห้ามชนของอ่าพี่เทพรเชิญเลยค่ะพี่เทพรเทน้ำส้มครึ่งนึงอย่าหกนะคะอย่าทำส้มหกนะคะค่อยๆทำไปเบาๆอย่าบีบเพราะว่ามันอ่ะคุณช่วยนะคะคุณช่วยนะเทลงไปครึ่งเลยค่ะเทลงค่ะครึ่งครึ่งไปอีกค่ะโอเคขอบคุณค่ะเชิญที่โต๊ะเลยลูกอ่ะ แค่นี้มาค่ะแค่นี้จัดการเองได้ไหมอ่ะเปิดถอยหลังอีกไหมนึงแค่นี้มาฝั่งนี้เดี๋ยวเทลงไปครึ่งแก้วเหมือนกันเปิดฝาค่ะ แคลรี่ช่วยคุณครูด้วยค่ะครึ่งแก้วค่ะจัดการเลยค่ะ ใส่อีกค่ะใส่อีกค่ะใส่อีกปิดฝาใส่เยอะๆค่ะใส่ไปเลยค่ะไม่เป็นไรแล้วก็ปิดฝาแล้วก็วางที่เดิมนะคะอ่าปิดฝาแล้ววางที่เดิมเชิญแคลรี่กลับเข้าไปนั่งที่นะคะอ่าคนต่อไปนะอ่าเอิร์ธค่ะใส่น้ำส้มสายชูลงไปเอิร์ธฝั่งนู้นเลยลูกนู้นเลย อ่าเปิดฝา อ่า อ่าอย่างนั้นแหละอ่ะเทลงไปหมดขวดเปิดฝาดีๆบีบหมดขวดเลยลูกบีบหมดขวดเลยให้หมดเลยเบานะลองไปชนแก้วใบอื่น อันนี้คือน้ำส้มสายชู อันต่อไปเป็นนมลูกยืนตรงนั้นแหละ อันต่อไปเป็นนมนะคะนมสดนะคะก็คือนมวัวเนี่ยนมสดนมจืด อันนี้เราใส่เป็นนมวัวด้วยเดี๋ยวนุ่นเทนมลงไปหมดกล่องนี้นะคะลงไปในแก้วใบที่เป็นนมนะคะ เบาๆนะอย่าบีบ แก้วไปเลย ระวังนะบีบนะ วาง อ่ะรบกวนต้องเอาไปทิ้งถังขยะแล้วไปรอที่โต๊ะ กันคนค่ะหมดกล่องเหมือนกันค่ะ ไปแล้วค่อยๆนะลูกเอาเทเลยหมดกล่องหมดเลยค่ะหมดเลย เดี๋ยวการเอาขยะไปทิ้งให้ครูด้วยนะคะ ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวตั้ง ไปแล้วนะคะตามนี้อ่ะมาดูค่ะ ขอผู้ช่วยเปลี่ยนคนแล้วนะคะเชิญนะที่ทางครูค่ะคืออะไรคะน้ำเปล่านี่คือเกลือน้ำแดงน้ำแดงน้ำส้มน้ำส้ม น้ำชา ต้มสายต้มสายชูนมจืดนมถั่วเหลืองและนมเปรี้ยวพร้อมไหมคะ แจกอุปกรณ์ค่ะคนละหนึ่งชิ้นค่ะลุกขึ้นมาค่ะยืนเลยค่ะยืนเลยค่ะ อ่ะไปเลยค่ะ อ่ะเราเติมน้ำก่อนมาทางนี้มาหาน้ำก่อนเติมน้ำมาทางนี้มาข้างหลังกันเลยค่ะข้างหลังกันเลยค่ะทำไมหนึ่งเยอะจังเลยสองสาวค่ะคุณไปนั่งที่ก่อนนะคะวางของค่ะ น้ำครึ่งหนึ่งเกลือช้อนหนึ่ง แล้วก็ปรุงเองเลยค่ะจะปรุงอะไรก็ปรุงปรุงยังไงก็ได้ให้มันเค็มนะคะไม่วางของไม่วางถือค่ะถือแก้วค่ะแก้วค่ะห้ามวางแก้วห้ามวางช้อน
เด็กๆ ได้ทำการทดลองโดยสับเปลี่ยนเวียนกันจนครบทุกคนในกลุ่ม มีการเรียนรู้จากการสังเกตเพื่อนกลุ่มอื่นทำก่อน
ปรุงเอง
และนำมาปรับใช้กับกลุ่มของตนเอง กิจกรรมนี้เด็กๆ สนุกสนานพร้อมกับการเรียนรู้ทักษะกระบวนการกลุ่มได้เป็นอย่างดี
อ่ะเดี๋ยวทีละกลุ่มนะคะนี่คือกลุ่มหนึ่งปรุงได้เลยลูกอยากใส่อะไรก็ใส่แต่ต้องใส่เกลือหนึ่งช้อน ส่วนผสมอย่างอื่นจะใส่กี่ช้อนก็ได้แต่จำด้วยนะว่าใส่อะไรไปแล้วใส่กี่ช้อน แล้วก็คนให้สัตว์ละลายแล้วก็ชิมดูว่าหายเค็มไหม ชิมโดยใช้ช้อนตัวเองชิมนะคะถอยหลังไปอีกมันชนโต๊ะ เป็นไงบ้าง เค็มอยู่เปล่าไม่เค็มแล้วเหรอ เดี๋ยวกลุ่มอื่นรอก่อนนะให้กลุ่มนี้ผสมให้เสร็จก่อนกลุ่มนี้ผสมให้เสร็จก่อน มันเค็มเอาให้กินได้นะเดี๋ยวท้องเสียนะใส่อะไรมั่วซั่วนะ เอาผสมเสร็จหรือยังอันนี้ยังไม่ผสมเหรอคะอันนี้มีอะไรบ้างในนี้เฮงมีอะไรในนี้บ้างมีเกลือกับน้ำอ้าวเฮงไปผสมอย่างอื่นด้วยเด็กๆต้องเบามือนะคะทำหกหมดแล้วค่ะต้องเบามือเอาถอยหลังไปไปนั่งเป็นแถวค่ะไปนั่งเป็นกลุ่มเลยค่ะเอาไปชิมไปนั่งลงแล้วก็ชิม ผสมเลยผสมเลยแต่ใช้ช้อนกลางนะลูกใช้ช้อนกลาง อย่าทำหกนะค่อยๆเป็นไงบ้าง เฮงใส่หลายอย่างมากเลยเฮงต้องจำด้วยนะว่าใส่อะไรลงไปบ้างใส่กี่ช้อนคนด้วยคนด้วย อ้าวลองชิมของตัวเองคนละหนึ่งช้อนแล้วบอกคุณครูซิว่าหายเค็มไหม เป็นไงเค็มอยู่เค็มอยู่เค็มทุก <laughs> อ้าวถามกันก่อนต้องการใส่อะไรไปบ้าง นมนม นมถั่วเหลืองนมจืด นมเปรี้ยวอะไรอีกแล้วก็น้ำแดงแล้วรสชาติเป็นไงหายเค็มไหม หายเค็มนิดนึงแล้วของใครยังเค็มปีเค็มแบบกินไม่ได้ยกมือใครแบบเค็มกินไม่ได้เลย <laughs> โอ้แสดงว่าพ่อครัวยังยังทำรสชาติยังไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ เดี๋ยวเติมน้ำให้ ใครได้แล้วนะครู ใส่เกลือหนึ่งช้อนไปค่ะระวังชนโต๊ะใส่เกลือหนึ่งช้อนนะคะใช้ช้อนกล ใส่เกลือหนึ่งช้อนเลย อ้อมเลยอย่าให้หยดนะอย่าให้หยดนะ อย่าคนโต๊ะ
อธิบายความรู้เพิ่มเติม นักเรียนสามารถรับรู้รสชาติของอาหารได้ เมื่ออาหารแตะที่เซลล์ประสาทสัมผัสบนลิ้นที่เป็นตุ่มเล็กๆ ความรู้สึกเหล่านั้นจะส่งผ่านข้อมูลไปยังสมอง
อ่ะมือเลยค่ะยกไปคนให้ละลายแล้วลองชิมดู ช้อนกลางนะคะพยายามอย่าให้
เพื่อให้รู้สึกได้ถึงรสชาติต่างๆ เช่น รสเค็ม รสหวาน รสเปรี้ยว
พยายามให้หกแก้วเองคนคนแล้วลองชิมดู คนเลยค่ะ ถ้าถ้าส่วนผสมเราพอแล้วเราลองคนดูนะคะ เอามาคนคนคน เอากลุ่มนี้มาดูกันอยู่ตรงนี้ อาจจะแจกอุปกรณ์ หน้าที่ของเราลองยกก่อนนะคะครูจะเติมน้ำให้แต่หนูเติมเกลือคนละหนึ่งช้อนแล้วค่อยคน เรามา เดี๋ยวครูเติมน้ำให้แล้วลูกไปเติมเกลือคนละหนึ่งช้อน ข้างหลังเสียงดัง อ้าวใส่เกลือคนละหนึ่งช้อนใช้ช้อนกลางไม่เอาช้อนตัวเองใช้ช้อนกลางผสมทำเบาๆระวังหก เลยค่ะไปเลยค่ะไปปรุงเลยใส่เกลือหนึ่งช้อนลูกจากโอเพื่อนหนึ่งช้อน ใส่เกลือหนึ่งช้อนค่ะ ไปแล้วไปใส่ของครูก็หนึ่งช้อนนะคะปรุงเลยค่ะอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปแต่ว่าต้องจำว่าใส่น้ำแดงกี่ช้อนน้ำส้มใส่กี่ช้อนลองจำด้วยนะแล้วลองบอกคุณครูสิว่ามันหายเค็มด้วยอย่าอย่าหยดนะคะอันนี้ของคุณครูก็หนึ่งช้อนเหมือนกัน ไปเลยค่ะ จำด้วยนะว่าใส่อะไรไปกี่ช้อน นุ่นเป็นไงคะชิมให้คุณครูดูสิหายเค็มไหมลองชิม หายเค็มไหมหนูใส่อะไรไปบ้างคะ น้ำแดงอะไรอีก น้ำส้มอะไรอีก <laughs> เอาอะไรมาทั้งหมด เอาเป็นไงบ้างกลุ่มนี้มีใครหายเค็มไหม
สรุปผลการทดลองได้ว่าจากการทดลองพบว่าปริมาณการเติมวัตถุดิบอื่นๆ
ออนิวไม่เค็มเลยเหรอ ผมเค็มมากๆไม่ได้เกลือคนละหนึ่งช้อนแสดงว่าออนิวทำผิดสูตร
มีผลต่อรสชาติของน้ำซุป
ทำไมมันจางอย่างนั้น
สามารถแก้ไขรสชาติ
เอาคนก่อนเป็นไงทดสอบรสชาติเป็นไง
และเจือจางรสซุปเค็มได้ ถ้ามีปริมาณที่มากพอ
เค็มไหม
และการทดลองเป็นไปตามที่คาดการณ์ว่าถ้าใส่น้ำตาลหรือวัตถุดิบที่มีส่วนของน้ำตาลลงในน้ำเกลือมากขึ้น
อ่ะชิมด้วยชิมด้วยชิมด้วยมันเป็นยังไงแล้ว
จะทำให้มีรสชาติหวานเพิ่มมากขึ้น และรสชาติเค็มลดลง
เอามามาถามคุณครูเลย
สะท้อนคิดจากกิจกรรม นักเรียนเรียนรู้ทักษะทางสังคม รับฟังบุคคลอื่น และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีการช่วยเหลือและให้ความเคารพซึ่งกันและกัน เกิดทักษะกระบวนการ มีการทำความเข้าใจและตั้งสมมติฐานการทดลอง และส่งต่อไปยังสมมติฐานการทดลองอื่นๆ มีการบันทึกผลการทำกิจกรรม การสะท้อนความเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรม มีทักษะส่วนบุคคล วางแผนและดำเนินกิจกรรมด้วยตนเองอย่างอิสระ เรียนรู้การทำงานให้สำเร็จด้วยความสามารถของตนเอง โดยอาศัยความรู้ที่ได้มาจากการปฏิบัติด้วยตนเอง สิ่งที่ได้จากกิจกรรมวันนี้ นักเรียนมีทักษะการสังเกตและรับรู้รสชาติของอาหารชนิดต่างๆได้ถูกต้อง โดยการรับรู้รสชาติผ่านเซลล์ประสาทสัมผัสบนลิ้น นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการแก้ไขและปรับปรุงรสชาติของอาหารที่เค็มเกินไป โดยการเติมวัตถุดิบที่เลือกจนได้รสชาติที่ต้องการ ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนโครงการ หนึ่ง นายจิรวุฒิโพสุตา ผู้อำนวยการบ้านหนองโกโนน ประดู่วิทยา สอง คุณครูสุลาวันเฉลิม ที่ปรึกษาโครงการและหัวหน้ากลุ่มสารวิทยาศาสตร์ สาม คุณครูปัญญาธรรมวิชากร ผู้รับผิดชอบโครงการ สี่ คุณครูอัชราพรชามนตรีผู้ดำเนินกิจกรรม และที่ขาดไม่ได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมสืบเสาะครั้งต่อไป เรียนดี มีความสุข โรงเรียนบ้านหนองโกโนนประดู่วิทยา สวัสดีค่ะ